สวัสดีนะคะฝากสวัสดี เอฟ ซี ทั่วโลกนะคะแล้วก็ลูกๆเพื่อนพี่น้องทุกคนนะคะที่ให้เกียรติมากดติดตามและก็มาชมคลิปนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีคนติดตามน้อยและมีคนดูน้อยแต่คุณแม่ก็กราบขอบพระคุณหลายๆนะคะเอ่อขอบคุณในมิตรไมตรีที่มอบให้นะคะในจากลูกๆเพื่อนๆพี่น้องทุกคนนะคะก็มาพูดถึงกรณีคุณแม่ของน้องแตงโมนะคะก็คือ ตอนนี้ได้ข่าวว่า ทีมงาน ของคุณเอนะคะที่ที่จะเป็นเจ้าภาพจัดงานศพให้น้องก็คือทุกคนถอนตัวหมดแล้วนะคะในกรณีแบบนี้ก็ก็น่าเห็นใจนะคะเพราะว่าคุณแม่เขาก็มาตั้งกฎว่าถ้าจะทำอะไรก็ต้องปรึกษาคุณแม่ถูกไหมคะอืมถ้าเกิดสมมติว่ามีใครไปงานศพอ่าจะนั่งก็ต้องขออนุญาตหรือเปล่า <laughs> เออนะแล้วจะเข้าห้องน้ำก็ต้องขออนุญาตหรือไม่ซึ่งมันเป็นงานที่วางตัวลำบาก ที่เพื่อนๆถอนตัวก็ถูกต้องแล้วนะคะเพราะว่าป้องกันปัญหา เนาะจากกันแบบไม่ต้องรบกันดีกว่าคือหมายความว่าอย่ามานั่งทะเลาะกันแล้วก็จากกันมันก็ดูไม่สวยงามอืมซึ่งมันเป็นมารยาทของสังคมหรือว่าเป็นความคิดที่ดีนะคะสำหรับคุณเอสุภชัยแล้วก็คุณอ้ำขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะอืม เพราะว่าไม่ได้สิ่งเสียหายอะไรจริงๆคุณเอเป็นคนที่ดีมากๆนะคะให้ยกหนี้ให้น้องแตงโมเนี่ยห้าละห้าแสนนะถ้าจำไม่ผิดเนาะเท่าที่ติดตามข่าวมาอืมเสร็จปุ๊บทีนี้ส่วนคุณแม่เนี่ยนะคะคุณแม่เนี่ยความจริงเนี่ยนะคุณแม่ไม่น่าเอาเงินสามสิบล้านทิปเลย นะคะคุณแม่มีโอกาสได้มากกว่านั้นนะคะ มีโอกาสได้คว้าเงินสองร้อยล้านอย่างสง่างามถามว่าได้จากตรงไหนคุณแม่มีสิทธิ์ที่จะไปฟ้องนะคะ ฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจากการที่คุณแม่สงสัยในการเสียชีวิตของน้องนะคะคุณแม่มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้องและมีโอกาสที่จะได้ตังค์ตรงนี้สูงมากได้อย่างสง่างามเพราะอะไรเพราะทุกคนช่วยกันนะคะช่วยกันพิสูจน์หรือว่าตามล่าหาความจริงอืม เอฟ ซี แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่านักการเมืองหรือว่าบางท่านหรือว่านักกฎหมายอะไรหลายๆท่านเขาก็พร้อมที่จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือคุณแม่แต่คุณแม่ก็ด่วนตัดสินใจไปเอาเงินทิปสามสิบล้านและได้ในลักษณะที่แบบเป็นบุญคุณนะคะ เหมือนเขาแบบช่วยเหลืออะไรมาอย่างเนี้ยเออเนี่ยเขาเรียกว่าเงินบุญคุณแต่มันก็ไม่คุ้มกับชีวิตของลูกคุณแม่นะคะ มัน <laughs> นึกว่ารถมาส่งน้ำ มันก็ไม่คุ้มกับชีวิตของของลูกของคุณแม่ เพราะการที่คุณแม่มาตัดสินใจแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปให้อภัยคนที่ ที่พาหรือว่าเป็นเจ้าของเรือที่ทำให้ลูกคุณแม่ต้องไปจบชีวิตเนี่ย คุณแม่ไม่ไม่น่า ด่วนตัดสินใจนะคะ เพราะคุณแม่ก็ มีมีคนที่พร้อมที่จะช่วยเหลือหลายๆท่านเลยแหละ อืมนะคะ แล้วก็ทีนี้ เหมือนกรณีเพื่อนๆของเขาก็เช่นเดียวกัน คุณแม่ก็ไม่ให้อภัยเขา เออ เหมือนคุณแอนนา คุณฮิปโปพวกนี้นะคะ เออ ส่วนกระติกน้ำอะไรนะ อันนั้นเราก็รู้อยู่แหละว่า เออ นางก็ ก็แรงนะคะ แล้วก็เป็นคนแรงน้ำใจแน่ๆ เพราะว่า ใครจะรักกระติกยังไงก็รักไปนะคะ ส่วนคุณแม่ไม่รักนะคะ เพราะว่า <coughs> คำว่าเพื่อนเนี่ย ถึงคุณไม่ลงไปช่วยเขา แต่คุณก็ไม่ควรกลับบ้าน ใช่ไหม เมื่อกลับถึงฝั่งคุณก็ควรจะอยู่เพื่อให้ข้อมูลเจ้าหน้าที่ <coughs> อันนี้มันผิดธรรมชาติของคำว่าเพื่อน หรือเป็นผู้จัดการ คุณอย่ามาอ้างว่า ไม่ใช่เวลาทำงานก็เลยไม่จำเป็นต้อง take care หรือดูแลหรือไม่ต้องรับผิดชอบอะไร นะคะ ถ้าคุณอ้างว่าไม่ใช่เวลาทำงาน ฟังให้ดีนะทุกคน ถ้ากติกอ้างว่าในวันที่น้องแตงโมเสียชีวิตเนี่ย กติกบอกว่าไม่ใช่เวลาทำงานจึงไม่ต้องรับผิดชอบอะไร ก็ได้ ก็ไม่ต้องเอาเงินประกัน ได้ไหมล่ะ เงินประกันที่น้องแตงโมก็ให้ลูกสาวคุณอ่ะ อืม ก็พูดไปเลยว่าดิฉันไม่รับเงินก้อนนี้ เพราะ นางไม่ได้เสียชีวิตในขณะที่ทำงาน กับดิฉัน เพราะเป็นนอกเวลางาน ดิฉันไม่มีความรับผิดชอบตรงนี้ และดิฉันก็จะไม่ขอเอาเงินส่วนนี้ ได้ไหม อ่า ทำไมไม่ออกมาพูดล่ะ อันนี้พูดในในความเป็นจริงเลยนะทุกคนหลักความเป็นจริง ปกติเป็นคนพูดเองว่าคุณแตงโมเนี่ย วันนั้นน่ะ คุณแม่เขาถามว่าทำไมไม่ดูแลน้องให้ดี เขาบอกว่าไม่ใช่เวลาทำงาน นะ มันเป็นเวลาพักผ่อน ไม่จำเป็นต้องดูแลและไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบ งั้นก็อย่าเอาเงินประกันเขาเลย เออ ให้ใครก็ให้ไปให้คุณแม่เขาก็ให้ปฏิเสธนะ คือคำว่าเงินประกันเนี่ย คุณแม่เชื่อว่าต่อให้เขาให้ ถ้าเราไม่เอาก็ได้นะ เออ ถ้าเราปฏิเสธนะเขาให้แต่เราไม่เอาก็ได้ จริงๆ คิดว่านะ <laughs> ถ้าใครมีความรู้เรื่องกฎหมายข้อนี้ก็มาโต้แย้งหน่อยนะคะ <coughs> ขออภัย เออนะคะแล้วก็คุณแม่ก็แบบว่า ต้องหาที่ปรึกษานะคะต้องหาทนายความที่เขารู้เรื่องข้อกฎหมายมากๆหน่อยอืมส่วนในกรณีที่น้องแตงโมเขาใส่ชื่อน้อง เด็กผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ในมุมของคุณแม่คุณแม่อาจจะเข้าข้างคุณแม่น้องแตงโมนะคะในฐานะคุณแม่ท่านหนึ่งถึงท่านจะโดนถล่มเละยังไงก็คือ เห็นใจนะคะอืมเพราะบางทีคนเรามันไม่ได้พักผ่อนมากมันอาจจะเบลอๆอาจจะพูดอะไรไม่ได้คิด อันนี้เป็นนะคะเพราะคุณแม่เคยเห็นอยู่ เคยมีคนไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วพูดผิดๆถูกๆมีนะทุกคนนะอืมให้มองให้มองอีกมุมหนึ่งก็แล้วกันเออแต่ถามว่าเห็นด้วยไหมที่คุณแม่ตัดสินใจทำแบบนั้นน่ะไม่ได้เห็นด้วยที่ตัดสินใจว่าเอาเงินสามสิบล้านแล้วก็พอแล้วจะจบคดีหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นไม่เห็นด้วยเพราะคุณแม่มีโอกาสที่ได้มากกว่าสามสิบล้านนะคะ เพราะอะไรคนที่คุณแม่สงสัยและก็ข้องใจในการเสียชีวิตของน้องเนี่ยเขา มีมากพอที่จะจ่าย และในหลักฐานหลายๆอย่างข้อพิรุธมันก็มีเยอะโอกาสที่ชนะคดีนั้นสูงมาก โอกาสที่จะได้เงินสองร้อยล้านก็สูงมาก แต่คุณแม่ก็เลือกที่จะมาเอาสามสิบล้านทิป น้อยนะคะ อืม อันนี้ไม่ได้ดูถูกเงินสำหรับพวกเราน่ะร้อยหนึ่งก็มีค่าแหละอืมแต่ถ้าถ้ามุมของคุณแตงโมเนี่ยสามสิบล้านถือว่าน้อยมากสำหรับคนที่พาเขาไปเที่ยว หรือพระเจ้าของเรือ รวยมากนะคะอืม แล้วทีนี้ก็เลยแบบว่าทำให้ทัวร์ลงคุณแม่สนั่นหวั่นไหวเลยเมื่อคืนนะคะทุกคนหลายๆคน เอฟ ซี เปลี่ยนข้างไปรักกติกบ้างไปถล่มคุณแม่บ้างล้อเลียนโน่นนี่นั่นนะคะ อันนี้ก็ ก็แล้วแต่เลยนะคะส่วน สำหรับตัวตัวตัวพี่หรือตัวคุณแม่หญิงนี่อืม ก็ก็มองมองมองอีกมุมหนึ่งก็คือว่า ก็เป็นลูกของเขานะเออเขาจะทำยังไงก็ได้เพราะเขาเป็นลูกเขาเป็นแม่ลูกกัน อืมแต่สังคมอาจจะเห็นขัดแย้งเพราะว่าคุณแม่ทำไม่ถูก แต่ถ้า ในฐานะแม่เขาตัดสินใจแบบนั้นเราก็พูดอะไรไม่ได้อยู่แล้วอืมแต่ถามว่าเห็นด้วยไหมไม่ได้เห็นด้วยแต่ก็ไม่ตำหนินะคะอืมก็เลยจะมาบอกแค่ว่า คุณแม่มีโอกาสได้มากกว่าสามสิบล้าน นะ ในการต่อสู้คดีครั้งนี้ ยังไงก็ได้ เพราะมันมีข้อพิรุธเยอะ ทุกคนไม่ยอมพูดความจริง ทำไมคุณแม่ไม่รอให้ความจริงมันเปิดเผยก่อนค่อยมาพูดเรื่องเงิน นี่ต่างหากสิ่งที่คุณแม่ผิดพลาด นะทุกคนนะเออยังไงใครมีข้อเอ่อ คิดเห็นอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะทุกคนนะขอบคุณมากมายยังไงก็ ขอให้ดวงวิญญาณน้องไปสู่สวงสวรรค์ก็แล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายทุกท่านเลยนะคะ คุณแม่เชื่อว่าคดีนี้ยังไม่จบ อาทิตย์นี้ก็ยังไม่จบ แต่จะมีคนสารภาพหรือฆ่าตัวตาย หรือโดดน้ำตาย <laughs> แต่ทุกคนนะ ขอบคุณมากมาย สวัสดีจ้ะ